สวัสดีครับแฟนคลับโชคลาภ12 ราศีครับพรุ่งนี้รวยนะครับ งวดนี้ผมทำสูตรพิเศษนะครับมา2สูตรและมีความมั่นใจมากนะครับน่าจะเข้านะครับ เผลอๆได้3ตัวตรงด้วยนะครับ ก็ ทั้งล่างทั้งบนนะครับโอ้โหใช้เวลา วิเคราะห์เจาะลึกนะครับ ใช้เวลายาวนานนะครับเพื่อที่จะ หาตัวเลขนะครับเด็ดๆนะ ซึ่งเลขเด่นทางโหราศาสตร์งวดนี้ก็ มี <coughs> เลข1เลข3เลข4เลข7นะครับน่าจะมาบนหรือล่าง นะครับ อย่างน้อยๆก็ ตัว2ตัวนะครับ <coughs> เลขเด่นบนเด่นล่างนะครับ เด่นบนก็มี1กับ9นะครับเด่นล่างก็มีเลข8นะครับนะหรือจะคู่โต๊ดก็นั่นนะ6 1นะครับ9 1บนนะครับข้างล่างก็7 8 8 7นะครับหรือ8 5ก็ได้นะครับ8 5 5 8แต่ในนี้ไม่ได้ลงไว้นะครับ เป็นเลขสรุปนะครับ ตัวที่วงกลมคือตัวเด่นนะครับ ใช้ พิจารณาญาณในการเชื่อนะครับก็ลองดูแล้วกันพยายามจะให้ได้3ตัวแหละครับ อยากให้ลูกศิษย์ร่ำรวยกัน งวดนี้ถือว่าเป็นงวดสุดท้ายนะครับที่ผมจะลงในช่องนัทแอสโตรนะครับต่อไปผมจะไปเปิดช่องใหม่นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข โชคลาภโดยเฉพาะชื่อ ณัฐการนำโชคนะครับเป็นช่อง YouTube ณัฐการนำโชค เชิญติดตามกดติดตามได้นะครับ เข้า YouTube แล้วค้นหานะครับคำว่าณัฐการนำโชคนะครับ นี่นะครับณัฐการนำโชค ครับ ค้นหา นะเลขเด่น เลข73ไม่รู้จะซื้อได้หรือเปล่านะ เลขมันไปชนกับ เลขดังของแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยังเก่ง93นะ93 97เผลอๆผมว่าตัวนี้น่าจะเด่นกว่าด้วยซ้ำนะครับ93กับ97เลขหน่วยหลักหน่วยน่าจะเป็นเลข3ด้วยนะครับ นะ ข้างล่าง8นะ ไม่รู้จะมาคู่กับตัวไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับตามไปช่องใหม่นะครับงวดหน้าไม่ได้ออกช่องนี้แล้วนะครับ ณัฐการ นำโชคนะครับ งวดนี้ก็ลงไปแล้วนะครับเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้นะครับนะช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับช่วยแชร์โชคลาภให้เพื่อนฝูงด้วยนะครับ นะเผื่อ ฟุกๆนะครับ ได้เลขจากผมไปก็อาจจะมีเฮงเปิดช่องใหม่นะครับ อาจจะนำโชคลาภมาให้ก็ได้นะครับอะไรใหม่ๆนี่มักจะแจ็คพอตนะครับ ลองดูก็แล้วกันนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับในช่องใหม่ ช่องณัฐการ นำโชคนะครับณัฐการ นำโชคตามนี้นะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ จะพยายามหาเลขเด็ดนะ จะพยายามให้ได้3ตัวเหมือนวันที่16กุมภานะครับที่ให้3ตัวตรงไป นะครับ แล้วก็ วัน ให้โต๊ดไปเข้างวดหนึ่งแล้วครับตั้งแต่มกราปีนี้เป็นต้นมาให้3ตัวตรงเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็ให้โต๊ดไปทุกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน2ตัวน่าจะประมาณ4งวดแล้วนะครับ2ตัวบนล่างเนี่ยนะครับ4หรือ5งวดนี่แหละนะ โอเคขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ